กูนี่ไม่เปลี่ยนโหมดไม่ทันเลยนะมึงเจอมึงเนี่ยต่อจากคลิปวันเดย์วิทย์ซีโอคุต้องมาเปลี่ยนโหมดอยู่กับมึงนี่นะญี่ปุ่นเมงซิโกอินเน่คือเมื่อกี้กูไป็นซีโออยู่นะที่นี่เปลี่ยนโหมดนะที่นี่พี่ไม่มีไงทำไมวันนึงกูต้องเปลี่ยนโหมดอะไรกันเนี่ยที่นี่พี่ก็เป็นกูยาบุงโอยาบุงทั่วไปกูเป็นคนสองล่างเหรออยู่บริษัทก็บทบาทบริษัทนอกโลกก็นอกบริษัทนอกโลกแค่นี้อยู่ในโลก คลิปนี้เรามาเราจะไปโตเกียวอัลโตซาลอนอแล้วก็จะไปขับรถเล่นแล้วก็จะไปกินอร่อยอร่อยายา่างพร้อมกันย่างถ้าพร้อมไป้ พี่มาอยู่ที่ตโตกเกียวปี2 0อ2พิจ้ามา2004แล้วคำนวณเองนะอายุเต็งฟิลอยู่เว้ย,ย2002<อ>นี่งานนุ้ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> น,นี่ดูความอินดี้ของแท็กซี่ญี่ปุ่นมือหมุนนะครับอนนี้คือรถใหม่นะอ่าสำหรับสเกดโดนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปถึงที่โตกเกียวน่าจะประมาณ10โมงกว่าถึงเสร็จป,ปุ๊บก็จะไปเช่ารถนะเป็นรถตู้แล้วเดี๋ยวพี่กับพิตา้าจะแยกไปประชุมงานส่วนมึงจะไปไหนก็เรื่องมึงบายๆเ็าอาจจะไปที่ คาราจูกูเดินเล่นอะไรอย่างเงี้แล้วตอนเย็นวันนี้สามทุ่มอะจองได้ตอนสามทุ่มอะ่ะเราจะไปกินเนื้อย่างร้านเด็ดไปขึ้นขึ้นบินแล้วเรานั่ย ชาโจญี่ปุ่นน้อยต้องรีไปหาเขาก็เลยให้ซิมเอากระเป๋าทําตัวให้เป็นประโยชน์ซิมแบกกระเป๋าขึ้นไปเข้าไปที่โรงแรมก่อนนะเรากับพี่ตาจะไปเจอชาโจญี่ปุ่นเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนไปนี่เรากำลังจะมาซื้อโดนัทส์ที่ต่ออย่างจริงด้วยอ่ะใช่อ่ะดูดิงงต่อทําไมกันมาเราเข้าบูเร์อ๋อร้านเนี้หรอใช่ก็ปดกินไปนะครับ กูเนี่ยมีตากล้องและโกโปรเก็บเลยนะเวล c o ามท o t โตเกียวพี่เป้ถามว่าเป้นอนยังเป้นอนแล้วไม่มาญี่ปุ่นต้ใส่ผุกเพชรอ่ะรามสังกินแล้วมันร่ำสั่ไม่ต้องโกขอต้อนรับสงยศนะครับ เราเข้าสู er it it okay. ่การลดเขาเราโก้อีกทีพิเศษเฮ้ยอยู่ในกล้องสวยขึ้นเนาะภาพอยู่ในกล้องสวยขนาดไหนใช่สวยโอ้โหกินขนมก็คิดขู่เลยอะอะไรอ่ะไม่มีแบบเด็กได้ไหมแบบพี่ผมมาให้ผมกั้นภาพมึงร้องสิ่งหนึ่งต้องบอกน้องเขาพี่เอาตัวไม่รอดเลยอยากทำหลายอย่างมากเวลามื่ไม่พอเลยนี่เพิ่งเจอหน้าสามวันเนี้ยกูนอนไปยังไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นเนาะพาไปดูร้านร้านนี้ช้อปปิ้งหน่อย แล้วตอนคืนจะไปคาไปกินร้านเนื้อย่างที่แบบเด็ดมากเวลาจุดนะคืนนี้ผมให้กลับกลับห้องไปพักผ่อนเร็วหน่อยเดี๋ยวจะโวยวายไม่โวยไม่เกินเที่ยงคืนนะไม่เกินตีหนึ่งอะเฟยสบายร้านเนื้อย่างมีเบียร์ขายปะฮะเพราะพรุ่งนี้ออกเช้านะออกเจ็ดโมงนะตื่นอยู่แล้วคลิปนี้คลิปโตเกียวโตเกียวหน้าหนาวใช่คลิปว่าโตเกียวหน้าหนาวคุณนใส่มา พรุ่งนี้ใส่จัมปะอีกวันคืออีกวันหนึ่งออโต้สลอนออโต้สลอนอีกวันหนึ่งคือจะมีสาวพาผมไปซิ่งนี่สาวญี่ปุ่นด้วยนะนี่แสดงว่ามีคลิปลงไปจนถึงลุงเด็กซิ่งกุมภาแล้ว2024ดูนะเอ่อช่องคุณลงไปคลิปละจริงเสียงลงคลิปมานี่ตั้งแต่เดินถ่ายคลิปวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปรถเลยนะไม่ได้ถ่ายคลิปรถเลยเข้าช็อปซูพีมั่งบัตติ้งเอฟเนืยอผู้หญิงยศตายผู้หญิงยศตางผู้หญิงยศอยากอยากลองอดไรไปเปลี่ซื้อทุกร้านเหมือนิวบสัตว์ แล้วต้องสั่งงานสั่งงานกับตะก้องไงพกแบตเตอรี่มาเขาถามว่ามีมากี่ก้อนครับเขาเรียกว่าก้อนสองก้อนองหกค่ะเหรอเขาถือแค่มาดูเท่าก้อนนะอันนี้ขึ้นได้ครัอันนี้ขึ้นได้ครับคือปัญหาคือผมมันเบากันสัตว์ประ่ลาดทีมองหน้าไม่เหี้ยแล้วยังไงให้แค่หมื่นเยนบ้ากันเหี่ย จะกินอะไรมันแตกนะสะพันใบใมันกินอะไรมันเปคาเฟ่ขึ้นรถก็หมื่นนึงแล้วรู้ไหมล่ะสาวไงเมื่อวานผมไปถึงฟุกุโอกะผมจะไปทำงานมันก็ต้องไปใช่ไหมให้นักซี่ไปเป็นดัซไซฝูมันเป็นไอสตาร์บัคที่แบบสวยๆอ่ะที่ฟุกุโอกะให้มันไปดูงานอะไรเงี้ยมันนั่งไปไกลไงแล้วแท็กซี่มันจะมีจอทีวีไม่มีดาเป็นนางแบบอะไรเงี้ยไม่ไปเซิร์ชมาจนเจอไอจี แล้วแม่ไปทักเขา DM เขาบอกจะไปถ่ายเขาเป็นี่ยพี่เล่าดิเขาจะมาเนี่ยทุกคนจินเราปะพี่เล่าดีกว่าผมเนาะไอ้สมองมึงไต่ตองก่อนมึงพูดมึงคิดก่อนพูดเข้าใจป่ะคนดูช่องนี้อาจจะงงไอ้แย่คลิปก่อนมันยังแบบทำงานตั้งใจได้วมัเหมือนเป็นอีกคนนะมันมาบ้าบอๆนะคนเรามีสองหน้าผมเป็นคนสองบุคลิกวเยอะตอนเนี้ยใครผมเนี่ยพี่เบียร์สองบุคลิกไหนนะใครบอกพี่เบียร์สองบุคลิกไม่หมายถึงว่าตอนทำงานเนี่ยเก้าบุคลิกตอนเนี้ยเก้าอุ้ยเหรอ くかいしはอันนี้เป็นร้านโปรดนะครับคือโดนร้านนี้เยอะที่สุดผมซือผมซื้อเสื้อผ้าร้านนี้เยอะสุดในในญี่ปุ่นอะ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหมมีไหมมีมีตังค์ซื้อกันไหมไมีมี เขาบอกไอ้สตาฟซูพีมเป็นสตาฟที่กวนตีนสุดไหวพี่ยนู้ดแดงดพูดไงไม่เช้าไหวเชื่อมันไหวเชื่อมันมนี่จะใส์ใหญ่จะใส่ใส่ไซส์เอ็ม่าอ,อ,อ,อมันบอกว่าตอนแรกจะซื้อไซส์เอสม,มันบอกว่าไม่มีไซส์เอสหมดสตาฟก็อ่ะงั้นเอาไซส์เอ็มมันก็บอกว่าไซส์เอ็มได้แต่สักแป๊บนึงมันเลยบอกว่าไซส์เอสม,มีแล้วมันบอกยูทัสมี ใส่ไซส์นดีกว่าอยู่อะอะไรหรออ๋อแม่งแม่งแม่งกำหนดให้เราด้วยแฮะแม่งกำหนดให้กูด้วยไอ้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นคาแรคเตอร์เขาฝึกให้เป็นอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราเอางี้บ้างเจ๊แดงเอาเมนูให้สมมติสมมติอ่ะผมเปลี่ยนนะนี่เป็นพนักงานของหมูย่างเอาเข้ามาสวัสดีครับสั่งข้าวหมูย่างสวัสดีครับเจ๊แดงเะจะกินข้าวหมูย่างเอาไซส์อะไรเอาไซส์ใหญ่มึงอะตัวใหญ่แล้วกิน M เดียเนี่ยเนี่ยเด่นแนวอะกินอะไรกินอะไรส้มตำสั่งข้าหมูย่างเดียไม่ได้แม่งแพงอ๋อต้นทุนแม่งแพง ปลากินลาบเผื่อแล้วอ่ะเอาลาบมาตามใจสนตล์นะโอเคจบดีตั้งใจตั้งก่อนเลยตั้งใจกันด้วยไอ้เที่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเจ๊แดงสไตล์สุพิงก็จะเป็นไงก็จะมีแฟนคลับเจ๊ก็จะบอกว่าเนี่ยพอไม่มาเจ๊ไม่มาก็เดินดูแซวสาวอะไรเงี้ยเออผมเซลก็ทุกคนผมเซลเออแต่ว่าน้องๆคนดูที่เป็นผู้ชายอาจจะชอบนะลักษณะนี้นะไม่ต้องคนดูหรอกคนถ่ายก็ชอบเขเดินหนีแล้ววะไอ้ที่เขาเดินเร็วมาก ร no ้านนี้แบบชอบแต่ว่าชอบร้านเมื่อกี้มากกว่าที่ร้านที่มันยุ่งๆเล็กๆมันชอบเจอของไม่ใช่ของแพงนะก็เลยของว่าหายากอะไรเงี้ย enjoy shopping ครับถนนนิจแเ๋วชอบ ตอนนี้ตากล้องโดนจับเปลี่ยนเสื้อนะครับทิมบอกว่าทีมงานหนาวทีมงานหนาวอยาได้เสื้อหนาวทุกคนเลยลูกชัวหนาว ลูกทั่วอะไรลูกทั่วหนาวไอเสื้อมันบางสุดเลยเดี๋ยวมันป่วยแล้ววันสุดท้ายต้องถ่ายไม่ได้แ่แน่ไอ้เป้คืนนี้ถ้าใส่นอนคืนนี้ถ้าใส่นอนกูถ่ายลงยูทูบเดี๋ยวไอ้เหี้ยตากองกูจะเป็นงี้นะไทยนะถ่ายนะสุรีมสรีสริรีสส ไอ้แค่มึงถ่ายให้มันดิะไรมันเปลี่ยนชุดครับเอ้าเอาจริงนะเดินหน่อยพนไอ้สัสไอ้จองเป้เดินเดินเดินเดเดิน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 เดิเดินเดินเดนเดิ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 นเนเดิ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 เดิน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 ดินเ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 ดิเดินเเดินเดินเดินเ กูกลัวจะแม่ร้านยาเอทิเคตเหอยนะ่ยเป้เฮ้ยเป้ไปไหนวะไอสัตว์ไปเดินแบบปะวะสัตว์เด้อเดี๋ยวแม่งไออยาไปถ่ายช่องตัวเองเงี้ยสวัสดีครับวันนี้พบผมผมเป้ครับเป้สูพรีมครับกูบอกเลยกูออมตะกล้องทั้งวันอ่ะเดี๋ยวกูออมแม่งไปเรื่อยๆก็ยังไม่ถอดนะเออวันนี้ไปเจอเนี่ยบอกทุกคนในช่องเดินไปเจอไอ้พาโบแม่งทำร้านแบรนด์มือสองเว้ยเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปถ่ายได้เขาอยากไปถ่ายเจริญสามเขาให้าใ้เขาถ่ายแล้วแบบมีร้านร้านเนื้อย่างแล้วอะไรหลายอย่างแล้วมีรถซุปเปอร์คาร์ ก็เลยกลับไปถ่ายเดือนสามเดี๋ยวกลับไอ้เฮียเป้มาอีกรอบนึ่งไอ้เป้เดือนสามมามึงก็ป่วยอีกรอบมึงเชื่อกูเสื้อเด็กมึงรู้ช่องใครมีช่องใครเดไอ้นสามย่องวิ่งเงินม่วนหมดเลยไอ้สัตว์เปิดช่องนีกแล้วอ่ะเปิดอีกช่องเลยไอ้ผมเปิดช่องใหม่วันนี้ครับเป้ซูพรีมนี่นี่ ならんパンアンディー、みずみず、みず、みず、みず <laughs>、みず、み <laughs> ず<く>、みず <Look small. S 1> <The>、みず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 、み ไร่กว่าทำไมเนี่ยอ่านนานเหลือเกินนะไร่กว่าทำไมเนี่ยดีกว่อนหมไอ้ที่นี่ก็กล้องไอ้เทียนี่ก็กล้องโอ้ยไอ้ทียนี่ก็กล้องัวตัวมัวบสวยหมดเลยเฮ้ยงงว่าถามจริงเนี่ยงงหมดเลยเฮ้ยไม่รู้ช่องใครมั้งเนี่ยมึงเป็นเนี่ยอะไรเนี่ยฮะมึงเป็นหานเลยเด็กมึงผานได้เด็กเวรพี่บอกไหมอะไรตรงผมหน่อยส่งอะไรวะเอางี้กูขับผ่านไปได้แต่กูไม่ให้มึงลงมึงต้อยู่กูเอ้าทำไมอ่ะเอออะไรคือรถ เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์ว่าแบบพี่เบียร์ไม่ไม่เอาเจมาแล้วก็ส่งในสาวแต่เอาจริงคือผมมาญี่ปุ่นไม่เคยมองผู้หญิงนะเหรอเครียดเหรอมึงโคตรแบบไม่จริงใจเลยแบบแล้วพี่พี่ส่งผมทำไมตั้งไก่อะไม่ตอบทุกคนไม่ตอบแล้วพี่เบียอะไรไปไหนครับพี่มึงจะไปชิบุย่าไม่ใช่เหรอให้ผมลงด้วยนะเออจริงอ่ะรถส่งผมแล้วพี่ไปไหนตัวก็อยู่มึงอ่ะ อำไมพี่จะไปด้วยได้ไงผมไม่ได้บอกเขาคือตอนนี้นะ,อะไอซิมมันจะหนีไปตอนพี่ทําง,งานอยู่มึงจะมายุ่งของกูมึงจะมาโกนกูเมื่อวาน,วานพี่ทํางานใชอ่อผมพี่ก็ไม่ให้ผมไปเนื้อ,อย่างไงฮะพี่ไม่ กินที่ตายอ่ะพี่ก็ูทำงานกูคุยงานอยู่ผมก็คุยงานแตอนนี้กูทำงานเสร็จแล้วแล้วมึงจะมึงจะไม่อยู่กูมึงจะไปไหนกูจะตามบ้างแล้วคราวเนี้ยไม่ไม่ไปกันให้หมดเนี่ยเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาด้วยอุ้ยแมวพี่พี่ผมจะมีแฟนญี่ปุ่นแล้วนะแฟนนี่มันพบรักกันทางไปไอ้ไอ้ดันะช่ไงเออพี่ดูทางไปเปิดชิเปให้ไหมพี่อะไรมึคุยใครอยู่มึงคุยใครอยู่คุยกับพี่ไงผมเปิดให้ไหมพี่มึงคิดวากูไม่รู้หุชุมาบงเลยให้ให้ให้ให เนี่ยนี่คือห้าแยกนะครับก็ห้าแยกอ๋อห้าแยกตเ <5 S 1> กียดิบเหรอห้าแยกตัเกียดิบ you know, no you know. ใช่ใใช่น,นี่แหละห้าแยกตัเกียดิบ อาซิมไปเลยเหรอเฮ้ยไอ้เที่ยวซิมมึงลงขึ้นมาเที่ยกูไม่ให้มึงลงลอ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 งเอามึงมาอยู่กูเมื่งลงอย่าให้มึงลงเออาโมงแล้วเก้างอย่างเนี้ย พี่ขอร้องโอ้ยทำไมคนมึงพุ่ง่างขนาดนี้ไอ้เป้เหนื่งล่งเนี่ยเปข้ขึ้นโดนมั้งมึงขึ้นโดนมา้งกันไ <c oughs> อ,อ้เคนม๊ยปิดประตูเฉยๆใช้กวนประตูมันเปิดหรือเปล่านะแล้วมึงทิง้งทิ้งพงนิ้งพี่หมดนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่มือนึ่งสามพูดแล้วนะพูดนะวันนี้นะมึงเลี้ยงวันนี้นะไอ้เหี้ยพี่มันมันเลยย่าชิบุย่าแล้วเนี่ยนี่จอดนี้เดินมาได้การเฮ้ไม่เอาพี่นี่นะครับเวลาจอดตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถแบบจอดเก๋าทำไมอะไรจอดเก็เหมือกลัดอะไม่ ลงไปหมดเอะป้าไม่ได้ทำไมอ่ะมันได้ที่ไหนล่ะได้มาลงได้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 กูลงแล้วแหละกูอยากกูอยากเจอเขาพวกกูอยากเจอเขาเหมือนกันกูก็อยากดูพี่ไม่รู้จักเขากูก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ลงรักเขาพี่ไม่ได้เห็นในแท็กซี่เหมือนผมองั้นเดี๋ยวลงกันเถอะโอเคเดี๋ยวลงเลยวเออพี่เก่งก็ถูกเดี๋ยวลงรักทุกคนนะครับเจอกันนะครับพี่ เอ้ยคนนี้ดีสไตล์บ้านๆกูว่าช่องจะเนี่ยผมจะกล้าพาไปไหมแบบเนี้ยยังไม่พูดเลยเลยกูช่องเลยพูดอะไรแต่ถ้าช่องปีวูสัตว์เมียดูที่เป้ไม่ต้องตามที่เป้ยืนอยู่ตรงนี้เลยเก็บถนนนิดนึงพี่เป้อย่าเพิ่งตาม อะไรอยู่กับพี่เพรดิ้อามโทรหาก่อนหนะโทรหาก่อนนะโทรหาเหรอไม่รู้เอาไง่ะที่บ้าอยู่ใกล้ใก้กับฮาาาจูกุซึ่งตอนเด็กๆก็ก็มาบ่อยมาก เย็นอ่ะชอบผมรบไม่ได้มาญี่ปุ่นประมาณ34ี 4, 4ปีมา้งผมสมัยก่อนมาเราเราก็เต็มเหนียวกัะน,นะก็เต็มเหนียวอ่ะร้านี้มาทุกครั้งที่มาญี่ปุ่นนะอราบอ่าอ่ากัเดเดอะอ่าตอนนี้เดทอะอ่าโน้วส่วนเะอกีหนเดียอ่น่คั้งนี้ครันี้ะวันที่ย เดี๋ยวกันแล้วคูอยู่เพื่อนคู่เขาว่าเฮียตลอดล่ะพี่ว่าครับอันนี้พี่ใส่ได้ครับแล้วตัวผมใหญ่แขนผมใหญ่มันใส่ไม่ได้ครับเป็นประเทศที่แบบว่าทังหมดอะไรก็หมดแต่ไม่ห้ามจสวยหมดเลยพี่นู้ดดูพี่ดูอ่าใครตยเ <laughs> พี่ยังใส่เงี้ยเนี่ยอชี้เปลี่ยนลุกเลยเนี่ยนี่กุญชาย,ยานลยนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูด,ด,ดลายนะว่ากี่โมงเดี๋ยวดูดลายนะซื้ออะไรเย่ะมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นหงิงแบบเซอร์วิสจดพาร์ทเมนต์ซึ่ง ปกติโรงแรมญี่ปุ่นราคาแบบเท่านี้มันก็จะเล็กๆใช่ไหมเราก็นอนเซอร์วิดอพาร์ทเมนต์เพราะว่าเราอยากได้ห้องใหญ่ๆใ,ใ,ใช่ไหมของเยอะแต่ว่าเขาจะไม่มีบริการอะไรที่โรงแรมมีเช่นแบบคนยกกระเป๋าให้ boy, เบลบอยอะไรพวกนี้ไม่มีของอเมนิตี้ในห้องก็หยิบข้างล่างแบบเมื่อกี้พี่ไม่ได้มาให้มามากละพี่พ,พี่เคยมานอนไหมกับพวกกับพ่อกับอธิบ้านน่าจะใหญ่ขอ,องเป๋ป่ะวะโอเคโอเคมีทีวีมีอะไรปกติมี แล้วมันจะแยกเป็นอย่นี้ที่สําคัญคือห้องที่มันแตกต่างจากโรงแรมรมดาคือนี่นะมีไมโครเวฟด้วยเอาไว้กินไ้ตอนคืนนี่จริงเหมาะกับคนคนไทยนะคนไทยมาชอปปิ้งชอบแบบซื้อของมาเยอะใช่ไหมแล้วก็วางได้แล้วก็เนี่ยอุ่นไล้กินเองได้ทุดภสพมีครบเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวเจอข้างล่างอย่างไม่ได้นอ เอาทำงานหน่อยเฮียดูคอมมุ้์คอมเมนต์หน่อยมีคอมเมนต์ไม่ดีจะได้เข้าไปตอบเขาได้เออ <c oughs> งานต้องเราเอไอเป้ตัดมั่วตัด่วนี่ไลฟ์ถึงน,นะครับแล้วไอซิมนี่มัน มันมันเพลินม,มากไปแล้วเนี่ยมันยังยังยังไม่ติดต่อกันมาเลยเนี่ยยังไม่ติดต่อกันเลยะอะรีวิวแล้วขเขาเพนจุนี่แชทสดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจัมโบ้นะกินเนื้อย่างนะผมเนี่ยกินเนื้อย่างมาหลายรนะ้านแล้วพี่ว่าร้านนี้มันก็ใช้ได้เดี๋ยวขอไปกินทีนึงแม่งไม่ได้กินมาตั้งสี่ห้าปีแล้วทำไมดูเหมือนทีมงานเราเงียบเงียบไปข้างหลังน่าจะอื้ออย่างนี้เหมือนแบตไม่ค่อยเต็มนนะเวลามาญี่ปุ่นเนี่ยผมยุ่งมากพี่ไหนจะต้องตอบงานที่กรุงเทพใช่ป่ะใช่ไหนจะต้องคุยไหนจะไปไหนแล้วไหนต้องเเเเปิดนกตอร์ไหนต้องดดูปิไฟเกียยขม รอโ้าซิราโโชตะอ่ะแนะนำตัวภาษาไทยสวัสดีครับผมชื่ออานโดครับอแล้วไงยินดีที่ได้รู้จักเออม่คอยดนมันไม่เข้าเสียงไอ้สัตว์อ่ะที่อ่ะไม่เข้าเสียงไอ้สัตว์อ่ะนับสวัสดีครับผมชื่ออานโดครับขอหน้ากากออกดีนะตัวมารยาทอ่ะเออมารยาทไม่มีมัสกิมัสกิมัสกิไม่มีมารยาทไทยมึงอะมึงอะกู

นะครับเราก็มาตรงวางทุกคนนะครับยกเว้นไอเด็กป้าคนนึงแม่งทิ้งพี่อะไรผมม้าตรงเลยเหรอไปหาไม่ตรงมึงมาไม่ตรงมาไม่ตรงอะไรอสองทุ่มห้าสิสัตว์นี่มึงเลยไปประมาณ2นาทีที่นับผมกี่โมงสองทุ่มห้บแหมผมถึงตั้งนานแล้วหาทางไม่เจอ อันโดเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนที่เมืองไทยไปเจอที่ไหนต้องมาโชยี่สิบห้ารูมบ้างรูมลูมลูมใครใครเกิดทันรูแลูมบ้างไปเจอนี่แล้วก็ครั้งแรกที่เจอคือเดินเข้ามารู้จักทุกที่คนเลยเดินมาสวัสดีครับรบเียสวัสดีครับผมชื่อเบียร์ครับผมชื่ออันโดครับสวัสดีครับเด็กเพิ่มไปทัเหมือนนะจอนไล่สัตว์แม่ก็คือตั้งแต่เมื่อกี้คืออยู่บ้านผมตลอดอ่ะก็อยู่บ้านเบียร์เลยอ่ะบ้านผมพี่นอนบ้านผมอ่ะแล้วแล้วผมก็ออกไปทำงานเว้ยแม่งก็ลงมาข้างล่างแล้วมันก็นั่งแดกข้าว เช้าที่บ้านผม เจอพ่อแม่ทุกวันเลยออบอกแม่ชื่อชื่อหยอยน้าหยอยอยากกินไข่เจียววันนี้เฮ้ยสารน้าอยากกินไข่เจียวไม่แล้วที่แล้วที่ที่สุดคืออะไรป่ะพี่ไปทำงานแล้วมันโทรหาแล้เราอยู่พารากอนแล้วพี่ทำงานแล้วมันแดกข้าวเสร็จไม่ไม่มีตังค์แล้วคือในในกลุ่มมันจะมีรายหรือคุยกันไงเป็นสมัยกุ๊กบีบบ้างอันโดูโทรมาเหมือนกันอันดูโทรหนูเหมือนกันคือไม่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์มันโทรหาแม่แม่บอกไม่อยู่พารากอนโทรหาไอ้บุ๊กด้วยโทรหาผมถามทุกคนพี่ว่าใคคครรรอออยยยู่่่่พาาากนนบบ้งงไมมีตัั์ชวห ก็เอางี้กูไปต่างประเทศทำอยู่บ้านกูแล้วมันก็ลงไปกินข้าวไข่เจียวคนที่ไม่อยู่ก็อยู่อยู่ตัวเกียวมันก็อยู่บ้านกูม่กับด้วยแล้วก็เดินมาสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรกินไหมครับวันนี้อยากกินออมเล็ตซื้อวันนี้อยากกินไข่ดาวนี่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 ีสีเหมียวพี่เหมียวนี่ไปเที่ยวเมาโทรหาเหมียวให้ไปรับนี่ ชั้นหนึ่งว่าชั้นหนึ่งว่ามันใช้ความเป็นชาวต่างชาติให้เ <rogue> ป็นประโยชน์ว่าแบบเหมือนทำอะไรไม่เป็นแหละแต่จริงๆแค่นี้ฉลาดรู้ <โ rict distort> <infinity> เนื้อเนด็ดเขาเรียกยุเกะแต่บอกว่าไข่อันหนึ่งบ้านเราอะถ้ากินไข่ดิบอะถ้าไข่ไม่ดีมันท้องเสียถูกป่ะแต่ไข่ญี่ปุ่นมันแล้วก็จริงๆเนื้อนี่มันไม่ให้ดิบเนี่ยมันรู้สึกออกเป็นโรคแล้ว

นะเป็นไงอร่อยมากแต่ว่าแต่ว่าร้านร้านร้านญี่ปุ่นส่วนใหญ่ของหวานจะอร่อยเลยอ้าวโวส่วนใหญ่มึงคยักหน้าเข้าใจเหรอที่พูดเข้าใจว่าอะไรที่ร้านอาหารญี่ปุ่นฮัลโหลกตีโหลทุกตีทุบตีพูดเล้อ่ะออกเสียงถูกทำงานทำงานมีเงินมีเงินตอนนั้นก่อนเมื่อก่อนมันพูดคำว่างานกับเงินเหมือนกันมันมันมันพูดไม่ทัดงานงานเงิน ไม่ชัดเนาะเงี่ยทุกวันตอนเนี้ย่ะไเียนี่เอามึงพูดชัดสันนะครับว่าเงี้ยอะไรพูดอีงเงี้ยเห็นไหมชัดเจนเลยมันเียลยมันเหี้ยคนเงี้ยจริงทำงานมีงานมีงานตั้งปากใ่าทำทำงานมีงานเอาเบียร์พวมุบุกอ่เบียร์พวุบุกเบียร์พวกหมุบุกเหมเห็นไหมชมย่งยง เอานะครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดนมาหนาวไหมหนาวหนาวเดสสาจริงเนี่ยสาคืนไหนําทำไมอ่ะอ๋อามเาเ่าสไปอจะบอกตื่นตื่นเช้าบอกตอนเช้าหนากว่าเหรอใช่เป้มีคนเดียวไม่หนาวคือเป้เพราเป้ใส่สูทนี่สูทไปทางไหนเลี้ยวซ้ายไ้เลี้ยวขวา่่อเาลยี้ยวขวา่กูตเนี่ย พวกทีอยากกินโคกอยากกินโคกอยากกินโคกแข็งป่วยโคกแข็งป่วยแต่ว่าโคกเย็นเย็นโคกเ,เย็นเย็นตีหน้าแตเ<อ>ล่มอีกมือก็ได้ คนต่างชาติมาผัวไม่เป็นเนาะได้เนาะโอ้โหเขาพูดเริงไนี่ก็ข้างหลังรู้แล้วข้างหลังรู้แล้วข้างหลังเรียนรู้ได้แล้วไอไอตัวหลังได้แล้วไอตัวหลังนะไอตัวหลังมันไม่ใช่คนคนต่างชาติไอ้เจ้าเนี่ยโอเคครับก็วันนี้ก็จบคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวตามต่อพรุ่งนี้ว่าเราจะไปไหนนต่ออเนี่ยบทก็จะจบเราจะเราจะไปชนบทเราจะไม่ไปในเมืองเพราะเราเบื่อในเมืองแล้วผมเบื่ออันโดเราไม่อยากเจออันโดเดีใจด้วยอะไรดีใจด้วยดีใจด้วยไอซิมไปเชื่อหน่อยซิมเดียวดังหน่อยดังหน่อย เอาทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็พี่เบียก็ถ่ายวันนี้พี่ถ่ายอะไรบ้างนะพี่ถ่ายเยอะมากเลยถ่ายมือเลยเยอะมากนะครับทุกคนก็แล้วมึงไปไหนมาบ้างมึงไปบอกเขาด้วยนะแต่อยากดูไปซิมมันหนีพี่ไปไหนก็ไปดูไลทิพมันได้ไปดูช่องผมนะครับทุกคนแล้วอย่าดูช่องช่องพี่ช่องช่องพี่เก่งด้วยเห้วครับพี่เก่งด้วยนะครับพี่ถ่ายพี่เก่งถ่ายที่อะไรครับเนี่ยวันนี้พี่เก่งมาดูเฉยมาดูเฉยไม่ได้ถ่ายรถเลยครับวันนี้ถ่ายถ่าแต่เสื้อผ้าบอกแล้วอย่าอย่าต้องกดช่องนะครับช่องเก่งก็เลยวันนี้มีสามช่องพพีี่่่่เกงงงงชอจจรรริิแท้้คับ กิ้งเซ่งเนีดเดี๋ยวพรุงนี้ฝึกให้เดี๋ยวพรุ่งึกให้เอออย่าลืมกิจกินเซงแล้วก็คิโลป้านะคับได้ด้ยังก็เชิมเลก่อนแชร์ก่อนจกระดิกกระเจกิกคิต่ตไปตัรัคขอร้องช่วยช ว่าจะเลิกขายหมปิงเจเออหมปิงเลิกขายแล้วเต้าหู้วันนี้มาขายเต้าหู้นะใส่เกียร์นะมันไม่ได้มันเดี๋ยวต้องไปหาจะกกูต่อใส่เกียรบอกเลยใส่เกียร์ดีเบรกอะคัเตนรวมไปเลยทีเดียวนะขอมิดกดไอยเขาอะเฮีย ิก่วะโอยู่ห้อสิบเลยอิบเจ้าจอดโอารบอิบเจ้าจีดีอาร์พ่ออพี่ยังไม่ได้นอนนะใช่พี่ไง